มีกบตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา เฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่ในการแสดงละคร เอ่อ พิเศษอะไรสักอย่างของ ของ เอ่อ คุณป้าข้างบ้าน เขากำลังจะโชว์แสดงการร้องเพลงหรืออะไรสักอย่างให้เราดู เห็นเขาบอกว่าอัศจรรย์ใจมากๆเลยล่ะทุกคน เราไปดูกันเถอะนะ ไปด้วยกัน ไปกัน กบว่ายน้ำไป สวัสดีทุกคน ถึงแล้วล่ะ เฮ้ย เรามาดูกันเถอะนะ ว่ามันจะอัศจรรย์กันแค่ไหนล่ะ ถือ เออว่ามันสุดยอด เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนในชีวิตเลย มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกันเนี่ย โอ้ my god
และทันใดนั้นเอง ก็มีเทพเจ้าพ่อรูปหล่อโผล่ออกมา ถึงฮะ นั่นมัน ข้าเทพเจ้าพ่อรูปหล่อในตำนานสถาน มังกรถล่มฟ้าทลายโลกปฐพีแตกไม่เหลือซาก ดังแก้วใบนั้นที่นางป้าข้างบ้านของเจ้าได้ลองเอาไว้ เจ้าเจ้ารู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร ทำให้แก้วใบนั้นแตกได้ฮะ
ไม่รู้อ่ะ ทำไมอ่ะ
สาเหตุนั้นก็มาจากการที่ป้าข้างบ้านของเจ้านั้น ได้ทำการเปล่งเสียงออกมา ซึ่งเสียงที่นางเปล่งออกมานั้นก็คือ ความถี่ของเสียง ที่กระทำจากแรงภายนอกก็คือป้าของเจ้านั่นเองฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่ป้าของแกนะเป็นป้าข้างบ้านนั่นแหละเออ ซึ่งความถี่นั้น จะเรียกว่า ความถี่การสั่นพ้องนั่นเอง ซึ่งถ้าความถี่การสั่นพ้องไปมีค่า ตรงกับหรือว่าเท่ากับเอ่อความถี่ในธรรมชาติของระบบระบบหนึ่งแล้วก็คือแก้ว จะทำให้ค่าแอมพลิจูดของวัตถุนั้นในการสั่นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้วัตถุนั้นเกิดความเสียหายยังไงล่ะเข้าใจไหมเจ้ากบน้อย
โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง กบเข้าใจแล้ว ขอบคุณที่พระเจ้าพ่อรูปหล่อมากครับ วันนี้กลับบ้านดีกว่า มีกบตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา อุ๊ย สวัสดี ถึงบ้านซะแล้วสิเนี่ย วันนี้แล้วก็คงต้องจากลาซะแล้ว กบน้อยง่วงนอน วันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ จุ๊บจุ๊บ